สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนะครับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่ การเรียน ออนไลน์ ใน ระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่สอง หัวข้อที่ ครูจะพูดถึงในวันนี้จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับพลังงานความร้อน ก่อนอื่นเลยครู ขออนุญาตขอบคุณนะครับสไลด์ จากบริษัทอักษรเจริญทัศน์นะครับ ในวันนี้เราก็จะมา พูดคุยในเรื่องของพลังงาน ความร้อนกัน พลังงานความร้อนก็จะมีหัวข้อที่ นักเรียนจะต้อง เรียนรู้ด้วยกันทั้งหมดสี่หัวข้อดังต่อไปนี้ หัวข้อที่หนึ่งก็คือ อุณหภูมิและการวัด เราก็จะมาดูว่าอุณหภูมิคืออะไร แล้วก็มีเครื่องมือ ที่นักเรียนจะใช้วัดอะไรบ้าง หัวข้อที่สองก็จะเป็นการพูดถึงการถ่ายโอนความร้อน ความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มีการจะ ถ่ายโอนไป ด้วยวิธีการอะไรได้บ้าง เราก็จะมาศึกษาแล้วก็ มาพูดคุยกันในเรื่องนี้ ส่วนในหัวข้อที่สามนักเรียน หัวข้อที่สามเราจะพูดถึงการดูดกลืน และการคายพลังงานความร้อน ส่วนในหัวข้อที่สี่ ครูก็จะพูดในเรื่องของสมดุลความร้อน การขยายตัวของวัตถุเมื่อได้รับความร้อน เอาละเมื่อเราอินโทรกันไป เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาดู อุณหภูมิ และการวัด อุณหภูมิคืออะไร อุณหภูมิก็คือระดับของความร้อนของสารนั่นเอง เมื่อความร้อนเพิ่มหรือลดเราก็จะเรียกว่าอุณหภูมิเพิ่มหรืออุณหภูมิลด พลังงานความร้อนนะครับนักเรียน ความร้อนเนี่ยจะถ่ายโอนความร้อนจากบริเวณ ที่มีความร้อน สูง หรือร้อนมากไปบริเวณที่มีความร้อนต่ำ หรือร้อนน้อยนั่นเอง ยกตัวอย่าง ให้นักเรียนได้เห็นในรูปนี้ จะเป็นการยกตัวอย่างของ อกาแฟในแก้วซึ่งมีอุณหภูมิสูง ก็จะถ่ายโอนพลังงานความร้อน ให้กับอนุภาคของอากาศซึ่งมีอุณหภูมิต่ำกว่า จนกระทั่งพลังงานความร้อน ในอนุภาคกาแฟและอากาศเนี่ย มีค่าเท่ากัน พลังงานความร้อน จึงจะไม่ <coughs> โทษ ถ่ายโอนไป เราเรียกว่ามันอยู่ในสมดุลของความร้อนนั่นเอง ทีนี้ เรามา พูดกันในเรื่องของเครื่องมือ ที่จะใช้วัดอุณหภูมิ นักเรียนจำไว้นะว่า เครื่องมือเนี่ยที่เราจะใช้ในการวัดอุณหภูมิเนี่ย ก็เรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์ เทอร์โมมิเตอร์แบบที่เราเห็นในรูปเนี่ยเราเรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์แบบปรอท หมายความว่าบริเวณ กระเปาะตรงนี้นะเนี่ยกระเปาะตรงนี้ ก็จะเป็นปรอท นะ เอช จี ก็คือปรอท เราก็จะเจอเทอร์โมมิเตอร์ลักษณะนี้ใน เทอร์โมมิเตอร์ที่ใช้วัดไข้ในโรงพยาบาล ทีนี้ มันวัดยังไงล่ะก็คือเมื่ออุณหภูมิเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ อุณหภูมิหรือ temperature เนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้น มันก็จะดันให้เจ้าปรอทเนี่ยเพิ่มขึ้น ทีนี้เนี่ยข้อเสียของมันก็คือ ปรอทเนี่ยจะไม่สามารถวัด อุณหภูมิที่ ต่ำมากๆได้เช่นลบสามสิบเก้าองศาเพราะว่าปรอทเนี่ยจะกลายเป็น ของแข็งนั่นเองนะอันนี้คือข้อจำกัดของเทอร์โมมิเตอร์แบบปรอท ถ้านักเรียนสังเกตเนี่ยนักเรียนก็จะสังเกตเห็นสเกลที่ใช้วัดเนี่ยจะเริ่มที่ สามสิบสี่ถึงสี่สิบสอง อันนี้วัดไข้นะคงไม่มีใครอุณหภูมิร่างกายมากกว่า สี่สิบสอง นะเพราะว่าคนเนี่ยเป็นสัตว์เลือด เลือดอุ่นนะครับอุณหภูมิร่างกายจะคงที่ถ้าอุณหภูมิเยอะเราเรียกว่ามันมีไข้ เพราะนั้นสเกลของเทอร์โมมิเตอร์ก็เลยเป็นประมาณนี้ นะ อ่ะทีนี้มาดูเทอร์โมมิเตอร์แบบที่สองนะ ก็คือเทอร์โมมิเตอร์แบบแอลกอฮอล์ก็คือเหมือนปรอททุกประการเลยแต่ว่า เราจะใช้อ่ะข้อดีของมันก่อน ลักษณะเหมือนกับปรอทเลยนะครับ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือถูกแล้วก็อ่านง่ายนะครับเพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเราใส่สีลงไปได้ ทีนี้ แบบนี้วัดอุณหภูมิต่ำได้เพราะว่าแอลกอฮอล์มีจุดเยือกแข็งอยู่ที่ลบหนึ่งร้อยสิบห้านี่คือข้อดีของมัน นะ แล้วก็เป็นพิษน้อยกว่าปรอท ส่วนเทอร์โมมิเตอร์แบบที่สามก็คือเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้อันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ นะก็คืออาศัยการเปลี่ยนแปลงของเซ็นเซอร์ นะภายในบรรจุไมโครชิปเพื่อเปลี่ยน สัญญาณนะครับ เป็นไฟฟ้าแล้วก็เปลี่ยนไฟฟ้าเป็นตัวเลขนั่นเอง <coughs> ทีนี้ ก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้ นักเรียนหลายคนนะครับก็อาจจะคุ้นเคยหรือคุ้นชินกับการที่ เราจะ เรียกหน่วยของอุณหภูมิว่า อุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียส ก็คืออุณหภูมิแรกเนี่ยนะครับ แต่ว่า ถ้านักเรียนเรียนในบทเรียนนี้แล้วเนี่ยนักเรียนจะรู้ว่า อุณหภูมิเนี่ยใน หน่วยวัดอุณหภูมิเนี่ยก็จะมี อุณหภูมิที่ หน่วยนะครับ ที่เราจะวัดกันเนี่ยหลายอันด้วยกัน อันแรกก็คืออุณหภูมิ ในหน่วยขององศาเซลเซียส องศาเซลเซียสหรือเราเรียกว่าดีกรี นั่นเองนะ ดีกรีเนี่ยเวลาเราเขียนนะนักเรียนอ่านดูนะฮะ C องศาตัวนี้เราเรียกกันว่า ดีกรี หรือภาษาไทยเนี่ยนักเรียนจะเรียกว่า องศา ซึ่งหน่วยวัดอุณหภูมิที่เราจะ เรียนกันเนี่ยจะมีหน่วยที่หนึ่งเราเรียกว่า องศาเซลเซียส หน่วยที่สองก็คือองศาฟาเรนไฮต์ หน่วยที่สามเนี่ยจะไม่มีคำว่าองศา เราจะเรียกว่าเคลวินเฉยๆ อันที่สี่เนี่ยเราเรียกว่าองศาโรเมอร์ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะสังเกตเห็นนะครับว่า ตัวองศาเนี่ยจะใช้กับองศาเซลเซียส องศาฟาเรนไฮต์ แล้วก็องศาโรเมอร์ ยกเว้น เคลวินจะอ่านว่าเคลวินเฉยๆ ทีนี้เนี่ย ตอนนี้ เราจะเห็นว่า อุณหภูมิเนี่ยนะครับ ที่เราใช้ในการวัดเนี่ยเราจะวัดอุณหภูมิของน้ำนะครับ วัดจุดเดือด นะจุดเดือดเราเรียกมันว่า boiling point นะครับ boiling point ครูก็จะใช้อักษรย่อว่า บี พี ส่วนจุดหลอมเหลว จะใช้คำว่า melting point ในที่นี้เขาจะใช้เป็นตัว M แล้วก็ P นะ จุดเดือดจุดหลอมเหลว ทีเนี้ยน้ำเนี่ยนะครับ นักเรียนรู้อยู่แล้วว่าน้ำมีจุดเดือดหรือ boiling point ก็คือที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส แล้วก็ melting point ของน้ำจะอยู่ที่ ศูนย์ องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้น ในประเทศฝั่งเอเชียเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะ เอเชียเนี่ยจะนิยมใช้อุณหภูมิในหน่วยของเซลเซียส ส่วนในฝั่งของอเมริกา จะนิยมใช้เป็นฟาเรนไฮต์องศาฟาเรนไฮต์ แล้วก็ยุโรป จะใช้เป็นโรเมอร์ ส่วนในทางวิทยาศาสตร์นะครับ หน่วยของอุณหภูมิในทางวิทยาศาสตร์ ตรงนี้จะอ้างอิงเป็นเคลวิน นี่คือความแตกต่างนะครับ ทีนี้ที่นักเรียนควรจะทราบก็คือโอเคละก็คือน้ำเนี่ยถ้าเป็นองศาเซลเซียสจุดหลอมเหลวอยู่ที่ ศูนย์ จุดเดือดอยู่ที่หนึ่งร้อย ทีเนี้ยถ้าเป็นเคลวิน ศูนย์ องศาก็คือเคลวินก็คือจุดหลอมเหลวของน้ำนะครับ หรือจุดเยือกแข็งของน้ำจะอยู่ที่ ศูนย์ องศาเซลเซียสหรือ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน แล้วก็จุดเดือดก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ฟาเรนไฮต์จะอยู่ที่ ศูนย์ องศาเซลเซียสจะอยู่ที่ สามสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์ แล้วก็ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสจะอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์ ศูนย์ องศาเซลเซียสจะอยู่ที่ ศูนย์ โรเมอร์ แล้วก็ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสจะอยู่ที่ แปดสิบ องศาโรเมอร์ อันนี้ก็คือหน่วยวัดอุณหภูมิเมื่อเทียบกับจุดเดือดจุดหลอมเหลวของน้ำนะครับนักเรียน อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่าจากนี้นักเรียนจะต้องเปลี่ยนหน่วยได้ เปลี่ยนหน่วยของอุณหภูมิจากหน่วยเซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์จากเซลเซียสเป็นเคลวินจากเซลเซียสเป็นโรเมอร์หรือเปลี่ยนจากโรเมอร์เป็นเคลวินเป็นฟาเรนไฮต์เป็นเซลเซียสนักเรียนจะต้องทำได้ <coughs> ทีนี้เนี่ยเรารู้กันแล้วนะครับ เราก็จะมีสูตรหรือความสัมพันธ์เนี่ยนะครับในการหาอุณหภูมินะครับ ก็คือเซลเซียสเนี่ยก็คือค่าของตัวที่เราไม่รู้อะ x นะครับ นี่คือตัวแปร ส่วน เอ็ม พี ตัวนี้ก็คือจุดเดือดนั่นเอง นี้ อ่า ไม่ใช่ จุดหลอมเหลว melting นะครับ จุดหลอมเหลว ส่วนอันนี้ก็จุดหลอมเหลว ส่วน boiling point ตัวนี้ก็คือจุดเดือดของสาร ทีนี้เราจะเห็นว่าค่าที่เราจะหาก็คือ C ลบศูนย์ส่วนร้อย อันนี้ก็คือเซลเซียส ถ้าจะเป็นเคลวินก็คือ K ลบสองร้อยเจ็ดสิบสาม ก็คือ melting point แล้วก็ส่วนร้อย ส่วนตัวนี้เป็น F ลบสามสิบสอง ส่วนด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่คือความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ R ลบศูนย์ส่วนแปดสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ เราจะได้ความสัมพันธ์ที่เอาไว้หานะครับ หรือสูตรว่าตัวนี้นะครับ C ส่วนห้า เท่ากับ F นะ นั้นครูใส่องศา C ไปนะครับ องศา C ส่วนห้า เท่ากับองศาฟาเรนไฮต์ลบสามสิบสองส่วนเก้า เท่ากับเคลวินลบสองร้อยเจ็ดสิบสามส่วนห้า เท่ากับองศาโรเมอร์ส่วนสี่ เพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์นี้นักเรียนจะเห็นว่าองศาเซลเซียสส่วนห้าเนี่ยเท่ากับเคลวินลบด้วยสองร้อยเจ็ดสิบสามส่วนห้าเหมือนกัน มันตัดกันได้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของอะไร ถ้าจะหาอุณหภูมิเคลวินก็คือเอาองศา C เนี่ยแล้วก็ย้ายข้างนะครับ บวกด้วยสองร้อยเจ็ดสิบสาม ก็จะเป็น K เท่ากับองศา C บวกสองร้อยเจ็ดสิบสาม อันนี้คือสูตรนะครับนักเรียนที่เราจะนำไปหานะครับ หรือเปลี่ยนหน่วยของอุณหภูมินั่นเอง โอเคนะอ่ะวันนี้ก็คงพอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนในคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงการถ่ายโอนความร้อนในรูปแบบต่างๆ วันนี้ก็นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนนะครับว่าเราได้เรียนเรื่องอะไรกันไปบ้างแล้วเดี๋ยวในคลิปวิดีโอหน้าเราก็มาดูกันว่าเราจะพูดกันถึงเรื่องอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็คงพอไว้เท่านี้ สวัสดีครับ